สวัสดีครับทุกคนก็อ่ะแน่นอนมุมนี้ถ้าเกิดใครชมคลิปก่อนหน้านี้ใช่ป่ะก็เป็นคลิปที่แบบเล้งมากักตัวใช่ไหมก็คือบินกลับมาตั้งแต่วันที่ สิบหก February แล้วใช่ไหมก็มันจะเป็นการกักตัวแบบวันแรกใช่ไหมแล้วก็วันแรกคือ สิบหก มากักตัว แล้วก็ตรวจ swab ใช่ไหมผลออกมาเป็นเอ่อ negative ก็คือวันที่ สิบเจ็ด ออกไปใช้ชีวิตข้างนอก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า สามวัน แล้ววันเนี้ยก็คือวันที่ ยี่สิบ วันอาทิตย์เนี่ยนะครับเล้งก็เข้ามาในโรงแรมอีกทีเพื่อมาตรวจรอบที่สองนะครับก็ คลิปก่อนนั้นเนี่ยหลายๆคนก็คือมีถามเพิ่มมาอีกอะไรเงี้ยนะครับลิงก็เลยเออทำคลิปนี้ขึ้นมาด้วยอะไรเงี้ยนะครับว่าเออเอ่อตอบคำถามเพิ่มเติมอะไรเงี้ยนะครับก็อ่านราคานะครับแล้วก็โรงแรมอะไรอีกทีนึงเนาะก็โรงแรมที่ลิงพักนะครับแล้วก็มากักตัวเนี่ย quarantine นะคือโรงแรมพูแมนจีสีลมนะครับแล้วก็ค่าพักเนี่ยคือคืนแรกเนี่ย ห้าพันแปดร้อย บาท ส่วนคืนที่สองถ้าเกิดเราแบบว่าจองแบบว่าเป็นแบบสองวันเลยอะไรเงี้ยเป็นแพ็กเกจอะคืนที่สองมันจะตกอยู่ที่ สี่พัน สี่พันเก้าร้อย เออ นะครับ ใช่ป่าวะดูอีกทีก่อน คืนแรก ห้าพันแปดร้อย ชัวร์คืนที่สอง ใช่ คืนที่สอง สี่พันเก้าร้อย บาทนะครับ ตอนนั้นแหละ คือก็สองคืนรวมกันจะประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อย บาท ก็จะมีรถริมูซีนแบบรถแคมรี่อะไรเงี้ยนะครับ เหมือนในคลิปก่อนนั้นเนี่ย คือก็ไปรับเราที่สนามบินนะครับ แล้วก็มาส่งเราที่นี่ แต่ส่วน เอ่อ day five ก็คือวันนี้ก็คือเราก็ขับรถมาเองนะครับ อ่ะ จริงๆแล้วอ่ะก็มาจะมาตอบคำถามเพิ่มเติมประมาณนี้เนี่ยแหละนะครับผม แล้วก็ส่วนอะไรนะ อ๋อ อาร์ ที พี ซี อาร์ ทุกคนต้องเป็น อาร์ ที พี ซี อาร์ นะครับ ไม่ใช่ พี ซี อาร์ นะ ตอนนี้ที่ไทยอ่ะจะเป็น require ให้เป็นแบบว่า อาร์ ที พี ซี อาร์ ก็คือ real time นะครับ ก็คือจะเป็นอีกแบบหนึ่งของการแบบว่าตรวจโควิด test นะครับ อืม ก็ต้องเป็นแบบนั้นนะฮะ ต้องเป็น อาร์ ที นะครับ ย้ำว่า อาร์ ที พี ซี อาร์ เนอะ แล้วก็ตรวจก่อน คือก่อนที่จะบินอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง ก็คือเหมือนประมาณว่าตอนที่เราไปเช็คอินน่ะ ต้องผลตรวจเราอ่ะต้องอยู่ภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนะครับ แล้วเราขึ้นเครื่องไปแล้ว พอมาถึงไทยมันจะเกิน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง ก็คือไม่เป็นไรนะครับ แต่วันที่เราจะไปเช็คอินนะ ณ ตามที่แบบประเทศต่างๆนั้นน่ะ ต้องให้ได้ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง ห้ามเกินไปกว่านี้ ไม่งั้นเราก็บินไม่ได้ ก็มาตอบคำถามเพิ่มเติมกันเรียบร้อยแล้วนะครับ กับการ quarantine กักตัว testandgo อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็นั่นแหละ ถ้าเกิดใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็พิมพ์กันเข้ามานะครับ เดี๋ยวเล้งอาจจะมาตอบเพิ่มเติมให้นะครับ ถ้าเล้งรู้เหมือนเดิมนะ อ่ะ โอเค ส่วนต่อมานะครับ เป็นส่วนที่สำคัญมากในคลิปนี้เหมือนกันนะครับ ก็คือจะมาขายของนิดนึง เพราะว่าเป็นของของน้องสาวเล้งเองนะครับ นางก็แบบว่าทำมาแบบสักพักหนึ่งแล้วอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็เหมือนแบบเออเล้งก็แบบ ยังไม่ได้ช่วยน้องเลยอะไรเงี้ยนะครับในการโปรโมท เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่แบบน่ารักมากๆ แล้วก็อยากให้แบบสายแฟร์คนที่ชมช่องเล้งเนี่ยได้ใช้กันด้วย เพราะหนึ่งเป็นของที่ดี สองมันน่ารัก และสามมัน cool มากๆ ถ้าเกิดเราเอามาใช้กับกระเป๋าของเราต่างๆเนี่ยมันจะดีมากๆอะไรเงี้ย แล้วมันจะน่ารักแบบสุดๆอะไรเงี้ยนะครับ อ่ะนี่จ้ะ ก็คือสเปรย์แอลกอฮอล์นะครับผสมมอยเจอไรเซอร์ซึ่งเป็นสเปรย์แอลกอฮอล์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับนะความเข้มข้นซึ่งจริงๆอ่ะแต่แต่ละแบรนด์ในท้องตลาดอะไรเงี้ยบางทีเขาก็เคลมว่า เจ็ดสิบห้า ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะเอาไอตัวแอลกอฮอล์มาวัดแล้วอ่ะค่าของมันอ่ะอาจจะไม่ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำซึ่งมันก็ไม่ฆ่าพวกแบคทีเรียใช่ปะแต่ของน้องเล้งเนี่ยคือมีเลขอย.จดแจ้งคือเป็นแบบไม่ใช่เลขสวมไม่ใช่เลขแบบอะไรต่างๆแต่เป็นเลขจริงๆนะครับเนี่ยมีเลขจดแจ้งครบหมดอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็อ่ะ ให้ดูก่อน เนี่ยดูความน่ารักสิถ้าเกิดเรามาห้อยกับกระเป๋าคือมันจะน่ารักมากๆใช่ปะแล้วแบรนด์ของน้องเล้งเนี่ยคือแบบเซเลบริตี้ดาราหลายคนก็คือใช้กันเยอะมากอย่างอ่ะพี่อั๋นภูวนาถอย่างเงี้ยแน่นอนเขาก็ต้องใช้ของที่ดีใช่ปะของไม่ดีเขาก็ไม่ใช้ใช่ปะอย่างพี่อั๋นนี่คือแบบว่าเป็นเขาเรียกว่า perfectionist เลยอะไรเงี้ยนะครับเขาก็ใช้ด้วยเงี้ยนะครับอ่ะน้องนัทนิสามณีสะบัดแปรงเงี้ยนะครับก็ใช้เหมือนกันนะครับแล้วก็อ่ะน้องนิวเคลียร์อย่างเงี้ยนะครับก็ใช้นะครับเห็นป่ะมันน่ารักมากๆเนี่ยก็จะมีซิลิโคนอย่างเงี้ยนะครับไปแบบนี้เลยนะครับแล้วก็จะมี smiley แบบเนี้ยนะครับที่เราเป็นสเปรย์พ่นแบบเนี้ยนี่เห็นป่ะ แล้วกลิ่นของน้องเนี่ยคือคิดแล้วก็คิดค้นมาแล้วอะไรเงี้ยนะครับว่าเป็นกลิ่นที่แบบมันต้องแบบมีความแบบหรูหรา high class แล้วก็เป็นกลิ่นที่ unique ที่ดีอะไรเงี้ยนะครับเอออย่างอันเนี้ยชื่อ Notting Hill ใช่อันนี้คือกลิ่น Notting Hill เนี่ยกลิ่น Notting Hill อ่ะมันจะเป็นกลิ่นที่ให้ความแบบ สดชื่นสดชื่นที่แบบว่าเราฉีดแล้วมันก็จะแบบแล้วกลิ่นติดมือมากเลยนะครับคือฉีดปุ๊บแบบกลิ่นมันจะติดมือแบบติดมือแบบนานเลยก็จะมีตัวฮุกแบบนี้นะครับแล้วก็อันละสองร้อยห้าสิบเก้าบาทนะครับอืม สองร้อยห้าสิบเก้าบาทนี่น่ารักมากๆดูดิเอามาติดกับใบนี้เห็นป่ะเลอคาโกเร่มันก็คือน่ารักมากสะพายแล้วดูดิก็น่ารักมันก็จะมีอะไรแบบจุ้งจิ้งจุ้งจิ้งอย่างเงี้ยอ่ะปุ๊บกดลิฟต์ฉีดปึ๊บอะไรอย่างเงี้ยเห็นป่ะมันก็น่ารักนะนะครับเดี๋ยวเล่นจะแกะแล้วเล่นจะ เอ่อ ติดกับอันอื่นให้ดูเนี่ยแล้วมันก็จะมีอีกสองกลิ่นใหม่นะครับก็คือจะเป็นไอตัวสีดำอันนี้นะครับกลิ่นสีดำที่ชื่อว่า Intern นะครับกลิ่น Intern เนี่ยจะไปให้กลิ่นแบบว่าเท่ๆผู้ดีผู้ดีหน่อยอะไรเงี้ยนะครับเนี่ย เนี่ยกลิ่นมันจะแบบเท่ๆผู้ดีผู้ดีเลยอะไรเงี้ยนะครับคือเหมาะกับคุณผู้ชายด้วยคุณผู้หญิงก็ใช้ได้นะครับมันไม่ได้แบบว่ามันไม่ได้เท่แบบแมนขนาดนั้นแต่แบบกลิ่นมันมีให้ความเท่มากๆเลยของน้องเล้งที่ดีไซน์ออกมาแต่ละอันน่ะคือกลิ่นมันไม่ใช่เหมือนแบบ น้ำหอมตามตลาดนั้นอันเล้งไม่ได้บูลลี่น้ำหอมตามตลาดนั้นนะแต่หมายถึงว่ากลิ่นน่ะมันมีความแบบว่า high class มากๆเหมือนแบบอะถ้าเทียบกับพวกแบรนด์น้ำหอมก็เหมือนแบบ Atelier Colo Le Labo Diptyque เลยอะไรเงี้ยนะครับถ้าเกิดแบรนด์ของน้องเล้งอะเออเล้งแบบบอกเลยว่าไม่ได้overclaim แต่ถ้าเกิดทุกคนอะซื้อแล้วอุดหนุนไปแล้วอะแน่นอนทุกคนจะชอบเพราะว่ามันเป็นกลิ่นที่ดีมากๆนะครับอ่ะอันนี้สีดำใครอยากได้ความเท่ก็อันนี้นะครับสีดำเดี๋ยวจะลองติดกับกระเป๋าให้ดูนี่ เห็นปะ น่ารัก คือมันแบบทั้งเก๋ด้วยแล้วมันจะได้มีอะไรมาห้อย มันก็ทำให้กระเป๋าเราดูแบบสนุกมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมอ่ะ และกลิ่นสุดท้ายนะครับ ชื่อกลิ่นว่า Casper กลิ่น Casper เนี่ยจะเป็นแบบ feel ลูกคุณหนู อืม เพราะว่าอ่ะ อันเนี้ยสีใสใช่ป่ะ แล้วก็ฉีด เนี่ยกลิ่นมันจะเป็นลูกคุณหนูกลิ่นแบบมาแต่เซนโยมากๆเนี่ยครับ ฉีดไปเสร็จใช่ป่ะ ไม่กี่วิมันก็ซึมเข้าไปในมือแล้วแล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะมือยังนุ่มอยู่ไม่แห้งนะครับ เพราะมีผสมมอยเจอไรเซอร์ที่คุณภาพดีมากๆอะไรเงี้ยนะครับ นี่น่ารักมากๆ ก็มีทั้งหมดแบบ สามสีสามลายสามกลิ่นเลยอะไรเงี้ยนะครับ ก็คือใครที่สนใจก็ ไปจับจองกันได้นะครับ ตาม ไอ จี นี้เลยนะครับ ของน้องสาวเล้งเองของไม่ดีเราไม่ขายนะครับ บ้านเราเราบอกแล้วนะครับ ของเราต้องดีนะจ๊ะเนี่ยอยากจะเอามาแบบเอามาห้อยกับใบอย่างเงี้ยอ่ะเห็นปะ เนี่ย เนี่ยมาทับๆให้ดูเห็นปะ ก็น่ารักคือแบบคือดีเนี่ยอ่ะเห็นปะ ดีสีเหลืองคือเป็นอะไรที่ best seller ที่สุดแล้วก็เป็นอันแรกที่แบบว่าทำขายเป็นสีเหลืองนะครับ ส่วนสีใสกับสีดำก็เพิ่งแบบดีไซน์ออกมาอะไรเงี้ยนะครับ ก็คือดีมากๆ ก็ฝากแบรนด์ Peers ไว้ด้วยนะครับ ไว้ในอ้อมใจนะ เพราะว่าเป็นของน้องเล้งเองนะครับ นี่ ทั้งหมดทั้งมวลของคลิปนี้แล้วนะครับ ก็มาตอบคำถามแล้วก็มาขายของแบบกรุบกริบอะไรเงี้ยนะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะช่วยกันสนับสนุนด้วยละกันนะครับนะ ยังไงวันนี้เล้งไปก่อนฝากกดติดตามกด subscribe ช่องเล้งด้วยนะครับ บ๊ายบายค่ะ